สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเพชร ชาแนล นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ลาบหมูน้ำตกนะครับ ก็เอาไปย่างก่อนเนาะ ย่างพอให้มันสุกหน่อยนะ แล้วเราก็จะไปคั่วอีกทีนะครับ โอ้ร้อนร้อน ร้อนครับคุณ เอฟ ซี นี่เราก็จะไปตั้งไฟนะครับ คอยติดตามดูนะครับ เรามาตั้งไฟแล้วนะครับ แล้วครับพี่น้อง นี่แล้วก็มาปรุงเลยนะครับ ปิดไฟเลย คั่วลงไปพี่น้อง คั่วเลยครับ พริกป่น ไป ไปครับ นัว บ่ได้พี่น้องรสนัว บีบมะนาวลงไป คนครับ ไปใส่หอมทีหลังนะครับ อืม กลิ่นออกแล้วพี่น้องเลยหอม หอมมากๆนะครับ เนื้อเราย่างเนาะเนื้อหมูนะครับ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับ อืม แซ่บๆพี่น้องพอดีเลย หอมไปครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ แซ่บๆพี่น้อง ลาบหมูน้ำตกพี่น้องเด้อ ข้าววันนี้ครับมาครับแซ่บๆกัน ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับตักใส่จานเลย จานเลยพี่น้อง น่ากินมากๆ ก็เป็นว่าเสร็จนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ